นอกจากจะอายุเยอะที่สุดในซีซั่นนี้แล้ว พี่ใหญ่คนใหม่แห่งบ้าน AF6 ที ทีชลิต พรหมชนะ หรือ ที V5 ก็ยังดูท่าจะเป็นจอมทะเล้นลื่นไหลที่สุดในบ้านอีกด้วยแหละ ส่วนจะไหลจะลื่นโดนใจพี่ป้าน้าอาขนาดไหน ไปสัมผัสตัวเป็นๆของหนุ่มทีพร้อมๆกันเลยค่ะ
ทีนะครับ V5 ครับผมออดิชั่นมาจากภาคกลางฮะ วันสุดท้ายเลย มาบ่ายๆตื่นบ่ายๆมาแต่ก็ติด <laughs>
ด้านภาคกลางนี้เราได้ไปภาคอื่นมาก่อนไหม
ไม่ได้ไปเลยครับภาคกลางนี่แบบวันสุดท้ายเลยรถไฟขบวนสุดท้ายครับ
ก่อนหน้านี้คือเราเคยได้ดู AF มาก่อนไหม
ปีก่อนผมก็มาครับติดรอบ50คน ครับ
แล้วปีนี้มาคือเรามีการเตรียมตัวอะไรมากกว่าครั้งที่แล้วไหมอะ
คือปีนี้พิเศษมาจะมี beatbox มาด้วยปีก่อนไม่มีเพิ่งฝึกมาตอนต้นปีนี้ครับ
ตั้งใจที่จะปีนี้คือตั้งใจว่าจะมาสมัครอีกครั้งหนึ่งเลย
ก็เพื่อนๆเขาก็อยากให้เรามาผมก็แอบมา <laughs> ไม่บอกใคร <laughs> ไม่บอกใครเลย
เราคาดหวังตอนที่เราแบบว่าเราเป็นเราคาดหวังแค่ไหนคิดว่าเราจะได้หรือไม่ได้
ครับ ก็ผมพยายามทำให้สนุกที่สุดนะครับพยายาม ส่งผ่านความรู้สึกให้คุณครูคณะกรรมการทุกคน แล้วก็เต็มที่กับเพลงที่เราร้องอะฮะ ก็ผลที่ได้ก็ต้อง ขอบคุณคณะกรรมการที่เลือกเราเข้ามาครับ
คิดว่าตัวเราเองมีจุดเด่นหรือว่ามีเสน่ห์ตรงไหนที่ทำให้กรรมการเลือกเราเข้ามา
คงเป็นความมุ่งมั่นนะครับ <laughs> แล้วก็ เวลาร้องเพลงจะมีความ แรงกล้าทางสายตาด้วย <laughs> บอกไม่ถูกจะมีความมุ่งมั่นทางแววตาอย่างเงี้ยฮะจะแบบ จิกคนดู
คิดว่าตัวเราเองถนัดแนวไหนเป็นพิเศษ
คงเป็นแนวป๊อปแล้วก็ R&B นิดนึง ครับแต่จริงๆก็ร้องได้หลายแนว
เราจะเน้นเรื่องร้องอย่างเดียวหรือว่าแบบเรื่องการเต้น acting อะไรเงี้ยคิดว่าแบบ เราเก่งไหมหรือว่าแบบว่า จะมีปัญหาไหมถ้าเข้าไปอยู่ในบ้าน
ก็ต้องฝึกอะฮะ
หลังจากเราได้เราเวิร์กช็อปไปแล้วอ่ะ
ครับ
รู้สึกยังไง
รู้สึกดีครับก็คลาสเต้นก็จำท่าได้นะ ครับส่วน acting ก็ ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ยอมรับต้องไปพัฒนาต่อครับ
เพื่อนๆที่เราสนิทกับใครเป็นพิเศษปะที่ได้เข้าบ้านมา
ที่ได้เข้าบ้านมาเนี่ยเหรอครับ ก็คงได้คุยกับอิดมาบ้างแล้วครับเขาทักผมว่าคล้ายๆบอลอาทิตย์นานา ครับผมก็ทักเขาว่าเหมือนเพื่อนผมคนนึงหน้าเหมือนมากเลยครับ ผมไม่เหมือนผม เป็นแบบเจษฎาพรอะไรอย่างนี้ดีกว่า ได้ป่ะได้ป่ะ
คิดว่าหน้าตาแบบว่าหน้าตามีส่วนทำให้เราได้เข้ามาติด
ไม่น่าใช่นะ ข้างๆผมหล่อๆทั้งนั้นเลย
คิดว่าเป็นความสามารถล้วน
ก็น่าจะนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดหลุดจากตรงนี้ไปก็ไม่น่ามีจากตรงอื่นแล้วล่ะ
ขึ้นชื่อเรื่องแบบสายตาชอบจิก
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า
แหม อันนี้คำถามส่วนตัวหรือเปล่า แหมก็นะฮะ ผู้ชายไม่เจ้าชู้ก็เหมือนเสือไม่มีเล็บนะครับ <laughs> พอดีผมเล็บเยอะไม่ใช่ละ <laughs> ครับ
ให้ฝาก
ให้ฝาก ถึง แฟนคลับตอนนี้เรามีแฟนคลับหรือยัง
ตอนนี้แหละครับ คิดว่ามีนิดนึงละ
มีนิดนึง
<laughs> ตะกี้เห็นโบกมือให้เรา
ดังเริ่มมีป้ายไฟมี
<laughs> ไปไฟไม่มีครับ <laughs> อยากมีเหมือนกันในชีวิตนี้
ให้ฝาก แฟนคลับหรือว่าคนที่จะเชียร์เรา
ครับก็ ตอนนี้ผม TV5 มายืนอยู่นี้แล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกัน ถ้าเกิดว่าเห็นว่าทำดีก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ฝากเชียร์เพื่อนทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ก็เชียร์ V5 ด้วยแล้วกันนะฮะ